สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับกับผม ทีมงานของช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามสิบสอง ถึงมาตรา สามสิบหก ไปฟังกันเลยครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบสอง มาตรา สามสิบสอง บัญญัติไว้ว่า บุคคลใดมีกายพิการหรือมีจิตฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบหรือประพฤติสุรุ่ยสุร่ายเสเพเป็นอาจิณ หรือติดสุรายาเมา หรือมีเหตุอื่นใดทำนองเดียวกันนั้น จนไม่สามารถจะจัดทำการงานโดยตนเองได้ หรือจัดกิจการไปในทางที่อาจจะเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว เมื่อบุคคลตามที่ระบุไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด ร้องขอต่อศาล ศาลจะสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้ บุคคลซึ่งศาลได้สั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถตามวรรคหนึ่ง ต้องจัดให้อยู่ในความพิทักษ์ การแต่งตั้งผู้พิทักษ์ ให้เป็นไปตาม บทบัญญัติบรรพห้าแห่งประมวลกฎหมายนี้ ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการสิ้นสุดของความเป็นผู้ปกครองในบรรพห้าแห่งประมวลกฎหมายนี้ มาใช้บังคับแก่การสิ้นสุดของการเป็นผู้พิทักษ์โดยอนุโลม คำสั่งของศาลตามมาตรานี้ ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบสอง นั้น คือในลักษณะของคนไร้ความสามารถ คนไร้ความสามารถ การที่ศาลจะสั่งให้บุคคลใดเป็นคนไร้ความสามารถนั้น จะต้องพิจารณาบุคคลนั้นเป็นผู้มีอำนาจจัดการงานโดยตนเองได้ หรือจัดกิจการไปในทางที่อาจจะเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว โดยมีสาเหตุมาจากเหตุบกพร่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง กายพิการ เช่น หูหนวก ตาบอด เป็นใบ้ สอง จิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ คือมีจิตใจไม่ปกติ แต่ไม่ขนาดวิกลจริต หรือ คนชราความจำเสื่อม สาม ประพฤติตนสุรุ่ยสุร่าย เสเพเป็นอาจิณ ได้แก่ บุคคลที่ใช้จ่ายเงินทองอย่างไม่จำเป็น และไร้ประโยชน์ เช่น การเล่นพนันเป็นอาจิณ สี่ ติดสุรายาเมา จะเป็นการเสพติดด้วยสิ่งของมึนเมา ชนิดใดก็ได้ โดยมีลักษณะติดเป็นอาจินขาดไม่ได้เลย โดยบุคคลที่มีสิทธิ์ร้องขอต่อศาล ให้ศาลสั่งให้บุคคลลักษณะดังกล่าว เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถนั้น เป็นบุคคลเช่นเดียวกับคนไร้ความสามารถ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบสาม ในคดีที่มีการร้องขอให้ศาลสั่งให้บุคคลใดเป็นคนไร้ความสามารถเพราะวิกลจริต ถ้าทางพิจารณาได้ความว่าบุคคลนั้นไม่วิกลจริต แต่มีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ เมื่อศาลเห็นสมควร หรือเมื่อมีคำขอของคู่ความหรือของบุคคลตามที่ระบุไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด ศาลอาจสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้ หรือในคดีที่มีการร้องขอให้ศาลสั่งให้บุคคลใดเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถเพราะมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ถ้าทางพิจารณาได้ความว่าบุคคลนั้นเป็นวิกลจริต เมื่อมีคำของคู่ความหรือของบุคคลตามที่ระบุไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด ศาลอาจสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนไร้ความสามารถก็ได้ ในมาตรา สามสิบสาม นี้จะอธิบายง่ายๆก็คือเป็นกรณีการพิจารณาของศาล กรณีข้อเท็จจริงไม่ตรงกับคำร้องขอ ให้เป็นคนไร้ความสามารถนั่นเองประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบสี่ มาตรา สามสิบสี่ บัญญัติไว้ว่า คนเสมือนไร้ความสามารถนั้น ต้องได้รับความยินยอมของผู้พิทักษ์ก่อน แล้วจึงจะทำการอย่างหนึ่งอย่างใดได้ดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง นำทรัพย์สินไปลงทุน อนุสอง รับคืนทรัพย์สินที่ไปลงทุน ต้นเงินหรือทุนอย่างอื่น อนุสาม กู้ยืมหรือให้กู้ยืมเงิน ยืมหรือให้ยืมสังหาริมทรัพย์อันมีค่า อนุสี่ รับประกันโดยการประการใดๆ อันมีผลให้ตนต้องถูกบังคับชำระหนี้ อนุห้า เช่าหรือให้เช่าสังหาริมทรัพย์ มีกำหนดระยะเวลาเกินกว่า หก เดือน หรืออสังหาริมทรัพย์ที่มีกำหนดระยะเวลาเกินกว่า สาม ปี อนุหก ให้โดยเสน่หา เว้นแต่การให้ที่พอควรแก่ฐานานุรูป เพื่อการกุศล การสังคม หรือตามหน้าที่ทำจรรยา อนุเจ็ด รับการให้โดยเสน่หาที่มีเงื่อนไขหรือภาระติดพัน หรือไม่รับการให้โดยเสน่หา อนุแปด ทำการอย่างหนึ่งอย่างใด เพื่อจะได้มาหรือปล่อยไป ซึ่งสิทธิในอสังหาริมทรัพย์ หรือในสังหาริมทรัพย์อันมีค่า อนุเก้า ก่อสร้างหรือดัดแปลงโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่น หรือซ่อมแซมอย่างใหญ่ อนุสิบ เสนอคดีต่อศาล หรือดำเนินกระบวนพิจารณาใดๆ เว้นแต่การร้องขอตามมาตรา สามสิบห้า หรือการร้องขอถอนผู้พิทักษ์ อนุสิบเอ็ด ประนีประนอมยอมความ หรือมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามสิบสี่ วรรคสอง ถ้ามีกรณีอื่นใดนอกจากที่กล่าวมาในวรรคหนึ่ง ซึ่งคนเสมือนไร้ความสามารถ อาจจัดการไปในทางเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว ในการสั่งให้บุคคลใดเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ หรือเมื่อผู้พิทักษ์ร้องขอในภายหลัง ศาลมีอำนาจสั่งให้คนเสมือนไร้ความสามารถนั้นต้องได้รับความยินยอมของผู้พิทักษ์ก่อน จึงจะทำการนั้นได้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบสี่ วรรคที่สาม ในกรณีที่คนเสมือนไร้ความสามารถ ไม่สามารถจะทำการอย่างหนึ่งอย่างใดที่กล่าวมาในวรรคหนึ่ง หรือวรรคสองได้ด้วยตนเอง เพราะเหตุมีกายพิการหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ศาลจะสั่งให้ผู้พิทักษ์เป็นผู้มีอำนาจกระทำการแทน นั้นแทนคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้ ในกรณีเช่นนี้ ให้นำบทบัญญัติที่เกี่ยวกับผู้อนุบาลมาใช้บังคับแก่ผู้พิทักษ์โดยอนุโลม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบสี่ วรรคสี่ คำสั่งของศาลตามมาตรานี้ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบสี่ วรรคห้า บัญญัติไว้ว่าการใดกระทำลงโดยฝ่าฝืนบทบัญญัติมาตรานี้ การนั้นเป็นโมฆียะ มาตรา สามสิบสี่ นี้ คนไร้ความสามารถนั้นจะถูกจำกัดความสามารถในการทำนิติกรรมบางประเภทเท่านั้น โดยการกระทำนิติกรรมบางประเภทนั้น จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์เสียก่อน มิฉะนั้นจะตกเป็นโมฆียะ นิติกรรมเหล่านั้นได้แก่ที่กล่าวมาเบื้องต้น ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบห้า มาตรา สามสิบห้า บัญญัติไว้ว่า ในกรณีที่ผู้พิทักษ์ไม่ยินยอมให้คนเสมือนไร้ความสามารถกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดตามมาตรา สามสิบสี่ โดยปราศจากเหตุผลอันสมควร เมื่อคนเสมือนไร้ความสามารถร้องขอ ศาลจะมีคำสั่งอนุญาตให้กระทำการนั้น โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้พิทักษ์ก็ได้ ถ้าการนั้นเป็นคุณประโยชน์แก่คนเสมือนไร้ความสามารถ อธิบายง่ายๆนะครับ มาตรา สามสิบห้า นี้เป็นกรณีที่ผู้พิทักษ์ไม่ให้ความยินยอม โดยปราศจากเหตุผลอันสมควร ศาลอาจมีคำสั่งอนุญาตให้ผู้ที่เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ สามารถกระทำการนั้นได้ครับ ถ้าเป็นคุณประโยชน์แก่คนเสมือนไร้ความสามารถครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบหก มาตรา สามสิบหก บัญญัติไว้ว่า ถ้าเหตุที่ศาลได้สั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถได้สิ้นสุดไปแล้ว ให้นำบทบัญญัติมาตรา สามสิบเอ็ด มาใช้บังคับโดยอนุโลม กรณีนี้อธิบายง่ายๆนะครับ มาตรา สามสิบหก นี้ คือกรณีที่การเพิกถอนคำสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถนั่นเองครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ